สวัสดีค่ะ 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 พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพ้อกันในมื้อนี้มีตัวเลขมาฝากมาตอนคือเก่าละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ค่ะฮ้อนอีพ่ออีแม่เบิ่งแดดโดจ้า ฝนก็บ่ตกจ้ะตกมื้อเดียวสามเม็ดนอกนั้นก็หายมิดจัดพี่น้องจ้า อากาศทั้งใดเป็นจังใดแน่เว้าสู่กันฟังในเด้อ ก็เม่นใต้คลิปมาเว้ากันเนี่ยค่ะ ดูแลสุขภาพจ้า อากาศร้อนๆดื่มน้ำเยอะๆเด้อจ้า เอาค่ะ คลิปนี้สาวนามีตัวเลขมาฝากมาตอนเด้อค่ะ ตัวเลขจากน้องมิวสิก งวดนี้จะขอตัวเลขน้องมิวสิก สิบ่ละค่ะ จะเอาคันหาคอเขาให้เขาสวดมนต์ขอหวย กะย้ำเหมือนเดิมเด้อค่ะ ตัวเลขที่น้องเขียนให้เป็นแค่แนวทาง น้องเขาจะ เป็นเด็กน้อยที่สวดมนต์ได้ เขาจะมักสวดมนต์แล้วก็ไปถือศีลอยู่วัดก็คือนุ่งขาวห่มขาวน้ำเมเขาประจำจ้ะ ค่ะย้ำเหมือนเดิมตัวเลขของน้องที่เขียนให้นี่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปเบิ่งตัวเลขที่น้องเขาจะเขียนให้ไปพร้อมๆกันเลยจ้า สำหรับผู้ใดเนาะค่ะเนาะมีแนวทางตัวเลข อยากมาวางในซ่อง กะสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์สาบานาเด้อค่ะเด้อมาฝากมาตอนกันได้ จะเป็นเลขสูตรหวยคำนวณ เลขฝัน หรือเลขที่ ได้มาเหนือความคาดหมาย กะสามารถมาแบ่งปันกันได้จ้า ชมรมคนรักตัวเลข จะมาโฮมกันอยู่นี่พี่น้อง การแบ่งปันตัวเลขก็เป็นการบอกบุญอีกอย่างหนึ่งคือกันจ้า แต่ก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่า ทุกคลิปทุกวิดีโอ เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาค่ะบอวหลายใหญ่หาง ไปเบิ่งตัวเลขจาก น้องมิวสิกเด็กมีเซนส์ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพร้อมๆกันเลยจ้า น้องเขากำลังตั้งใจสวดมนต์พี่น้อง รอเบิ่งค่ะ ว่าเขาสิเขียนให้ตัวใด
คาถา
สุเยอะเยนะจาริติอุอะกาสะสุเยอะเยนะจาริติ
ท่อง
อุอากาสะ สุเยอะเย จาริติ อุอะกาสะ
สาธุ
โอ
อืม
สั้นเขาแค่นั่งสั้นเขา
ดีมาก
เด้อค่ะเด้อเขาสิเขียนเลขให้ในงวดวันที่สองงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนะครับ อืม
สี่แปดหนึ่ง
ตัวไหนนะลูก
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่ง เลขสวย
มีเลขล่างสองตัวไหม มีเลขกันสองตัวไหม
ให้อีกไหม
ให้สองตัวหน่อยกันไว้ แปดสี่คือเก่า สาธ
สาธุุ สาธุ ออกไหม ถ้าออกทำยังไง ค่ะสำหรับตัวเลข น้องได้เขียนให้แล้ว เลขงวดนี้งามจ้ะ น้องเขาจะถนัดข้างซ้ายเด้อค่ะ เขาจะเขียนหนังสือข้างซ้าย ก็จะเขียนประมาณนี้สำหรับตัวเลข น้องเขียนให้คือ สี่แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสี่จ้า แต่สาบานาบอกว่าเลขสี่แปดหนึ่งนี่ให้ตัดเลนน้ำเด้อจ้ะ เลขบ่หลายดอกจ้า สี่แปดหนึ่ง ตัดเลนกะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสี่สี่แปด สี่หนึ่งหนึ่งสี่ กะแค่นี้ละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่สาบานาตำคู่งวดคู่งวด หรือสิมางวดนี้เนาะค่ะ เพราะเลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่มันไปตรงกับเลือกตั้งวันที่สิบสี่ กะบ่แน่นอนจ้าพี่น้อง ทุกอย่างแล้วกะไม่แน่นอนสำหรับตัวเลข กะระวังเลขเบิ่นไว้นำในเด้อค่ะ เพราะว่าจอบเบิ่งตั้งแต่ต้นปีแล้ว เลขจะออกเบิ่นงวดเว้นงวด งวดนี้มันครบแล้วเว้นแล้วงวดหนึ่ง กะลองเบิ่งจ้ะ มักเบิ่นตัวใดกะจัดโลดจ้า หวยออกวันอังคาร ติดเลขสามไว้กะจะดีเด้อจ้ะ กะพิจารณาจอบซ้อมค่ะสำหรับตัวเลขของน้องมิวสิก น้องเขากะเป็นเด็กที่ ที่มักสวดมนต์ เพราะว่าแม่เขาพาสวดมนต์แต่น้อยจ้า แล้วก็ จะพาไปนุ่งขาวห่มขาว ถือศีลแปดอยู่วัด ก็ตามประสาเด็กน้อยแต่ว่า เขาจะมัก ทางนี่ล่ะค่ะทางเขาวัดเขาวาประมาณนั้น เนาะค่ะเนาะ กะสาบนากะขอเลข น้ำน้องมาฝากมาตอน ให้เป็นแนวทาง สำหรับผู้ใด ยังบ่มีตัวเลขลงทุนกะลองไปต่อยลอตเตอรี่ไว้เบิ่งจ้า เลขแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่กะชนหลายอาจารย์หลายสำนักอยู่ พิจารณาจบซ้อมค่ะ สำหรับตัวเลขและแนวทางก็ได้ อากาศกะร้อนคักร้อนแน่พี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพร่างกาย กินน้ำหลายๆเด้อน้ำเปล่านะคะอย่าจะกินน้ำเย็นหลาย ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆอย่าให้ร่างกายขาดน้ำจ้า เบิ่งข่าวมาก็หลายผู้หลายคน นอนเสียชีวิตไปซื่อๆ กะมี การนั่นล่ะค่ะดื่มน้ำเยอะๆเนาะค่ะเนาะ ข่าวแต่ละมื้อก็หดหู่หัวใจคือกัน เอาทวนอีกเทียหนึ่งจ้าสำหรับตัวเลขน้องมิวสิก น้องเขียนให้ก็คือ สี่แปดหนึ่ง สองตัวก็ยังเขียนให้แปดสี่อยู่จ้า กะเล่นง่ายเติบอยู่จ้า ตัดหน้าตัดหลังเล่นภายในสามตัวนั่นล่ะ แปดหนึ่งหนึ่งแปด สี่แปดแปดสี่แล้วก็หนึ่งสี่สี่หนึ่งจ้า เอาคลิปนี้สาบนากะจะบ่เว้าหลายอย่าห่างกันมักกะ จัดโลดจ้าคันขัดกะเลื่อนผ่าน ถ้าสาบนาเว้าผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนช่องมาณที่นี้เนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุสาธุไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ